ปรบมือดังๆให้กับตอนสโนไวท์หน่อยค่ะ เอาจริงนะ ตั้งแต่เริ่มแรกนะที่เปิดตัวออกมานะ เฟย์เป็นเจ้าหญิงที่ใส่ชุดแดงมาเลย
เอาจริงๆ ตอนแรกไม่เชื่อเลยว่าเป็นเจ้าหญิงอะ
ทำไมอะคะ
หนูใครจะเชื่อหนูบ้างอะลูก
มันมันแดงไปเหรอ
ชุดก็แดงปากก็แดงพี่สโนไวท์ตอนไหนเนี่ย
นี่จะบอกให้ว่า
สองไงคะ
อ๋อสองพันยี่สิบสอง
ซึ่งจริงๆแล้วว่าตัวของเฟย์เองเนี่ยเขาบอกเข้าใจชาวแก๊งทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่เป็นอย่างดีถูกไหม
อ่ะใช่แน่นอนเพราะว่าคือจริงๆเรื่อง Snow White อะค่ะจะเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่างติ่งกับซุปเปอร์สตาร์ ใช่ซึ่งคนที่เราจะต้องกรี๊ดก็คือนี่ค่ะ
พี่ไม่ใช่ติ่งเหรอครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบเป็นซุปเปอร์สตาร์ที่เราจะต้องไปกรี๊ด
อ๋อ ไม่ก็คือหลักๆเนี่ยคืออ่าตัวผมนะครับ
ค่ะ
ขอแนะนำตัวก่อนนะครับในในตัวละครของผมนะครับ ในเรื่องนะครับ ชื่อพลุนะครับ ชื่อคุณพลุนะครับ คุณพลุเนี่ยก็จะเป็นซุปเปอร์สตาร์
ครับ
ที่แบบว่าคุณเนี่ยจะเห็นผมในอีกแบบหนึ่งที่แบบ friendly friendly entertain อะไรเงี้ยแต่ในซีรีส์คุณจะเห็นผมอีกแบบหนึ่ง
เด้
คุณจะเห็นผมแบบเกรี้ยวกราดหรือว่าเป็นซุปตาร์ขี้เหวี่ยงอะไรเงี้ยฮะ
อ้าว
เหวี่ยงมากในเรื่องเหวี่ยงมาก
หรอ
ซึ่งเธอก็ต้องรับมือแล้วเธอก็ยังชอบอยู่เหรอ
ต้องรับมือให้ได้
เออ
สนุกตรงนี้
เอาเป็นคนดี เอางี้พลุไหนพลุลองลองหันไปทางทุกคนแล้วก็ทำท่าเกลี้ยวกราดหาคำพูดมาขอหนึ่งประโยค แล้วเกลี้ยวกราดใส่เขาค่ะ
เมื่อเป็นพลุ
เอางั้นเลยเหรอฮะ
ใช่ฮะ
ถ้าเอางั้นเนี่ยขอต้อง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
พลุถ้าเธอถ้าเธอจะใกล้ขนาดนั้นฉันไม่โกรธนะ
พลุ
ยิ่งใกล้ฉันยิ่งชอบ ทไวไลท์เธออย่าหวั่นไหว ทไวไลท์เธอเธออย่าหวั่นไหว
เกลี้ยวกราดเกลี้ยวกราดเออ
จับฉันสิจับฉันสิตีฉันสิตีฉันสิ ฉันอยากจะสิงร่างเธอแล้วกัน พลุพลุพอแล้วล่ะพลุ
พลุ
กลับมาเถอะ
เราไม่กินเขาลูกเออมา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะฮะ
โอ้ยคุณเกี้ยวเกรี้ยวกราดเบอร์นี้เลยเหรอ
ใช่คุณพี่คุณพี่ทำบุญที่วัดไหนอะคะ คุณพี่ขนลุกอยู่เลย
พี่โอมเขาชี้บอกขนลุก
อ๋อพลุคือจะแบบไม่สนใจอะไรใดทั้งสิ้น
ใช่ก็จะเป็นซุปตาขี้เหวี่ยงที่ผมบอก แต่ว่ามันก็จะมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าตัวพลุเนี่ยในเรื่องก็จะเป็นซุปเปอร์สตาร์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ว่า เขา เขาจะมีความรักเหมือนกันซุปตายังไงก็เป็นคน เพราะฉะนั้นความรักของเขาเนี่ยเขารักคนธรรมดา แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ไปลุ้นกันว่าความรักของซุปตากับคนธรรมดาเนี่ยจะเป็นไปได้ไหม
เออ
นี
เพ่ราะว่าสโนไวท์ที่เราเคยเห็นก็คือ ต้องสวยต้องขาวหุ่นบอบบาง แบวแบว
ซึ่งทุกอย่างที่พูดมาตรงข้ามกับหนูหมดเลย
พี่เชื่อลูกพี่เชื่อ
ไม่เพราะว่าจริงๆแล้ว Snow White ในเวอร์ชันสองพันยี่สิบสองอะค่ะ จะตรงข้ามกับ
ค่ะ
Snow White เวอร์ชันนิทานที่เราคุ้นเคยกันโดยสิ้นเชิงเลย คือเรียกว่าไม่มีอะไรที่จะเหมือนกันเลยดีกว่า เพราะว่า
อืม
ในเวอร์ชันนี้เนี่ยจะเป็นแบบว่าตัวแทนของผู้หญิงยุคใหม่เนาะที่มีความกล้าแล้วก็ไม่ต้องรอผู้ชายให้มาจุมพิตเราเราจะไล่ไปจุมพิตผู้ชายค่ะ
เราจะไปจุมพิตผู้ชายก่อนเหรอ
เธอ
แน่นอนแล้วก็
ดีจัง
ใช่แล้วก็จะเป็น Snow White ที่ไม่ยอมตาย เพราะว่ายาเพิยาเอ่อแอปเปิลอาบยาพิษอีกต่อไป
แอปเปิลอะ แต่เธอต้องข้ามศพบิวตี้ไปก่อนนะ
เออ
ใช่ไหมบิวตี้
คุณเป็นใครอะไรยังไงครับคุณบิวตี้
น้องเพิร์ทเล่าหน่อยหนูเล่นเป็นใครคะลูก
ในเรื่องเราก็จะรับบทเป็นบิวตี้ค่ะคือหลักๆเราจะบอกว่าเรื่องเนี้ยค่อนข้างเป็นตัวละครที่พลิกบทบาทของเพิร์ธมากๆอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือแบบไม่ได้เคยเล่นอะไรสไตล์นี้มาก่อน
อ่า
อุ๊ย
ใช่ แต่ว่า
ยังไงอะ
ก็ยังคงคอนเซปต์แบบเป็นสไตล์ผู้หญิงสู้คน ใช่ค่ะก็จะบอกว่าตัวละครเนี้ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างทำให้เห็นแบบความจริงมากขึ้นเนาะแบบว่าทั้งด้านที่ดีแล้วก็ด้านที่ไม่ดีของคนอะไรประมาณนี้ค่ะ
เออ
ค่ะ
หล่ออีกแบบนึง
ค่ะ
เออเช็ดเหงื่อ
ค่ะ
ฟางฟางกับการที่มีเพื่อนสนิทเป็นสโนไวท์อ่ะ เรารู้สึกอะไรบ้างอะคะ
คือจริงๆแล้วเราก็ไปตามเขาแหละเราก็จะค่อนข้างแบบว่าสโนว่าไงเราก็ว่างานอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแสบหูไหมแสบหูไหมเวลาอยู่กับสโนว์อะ
ใช่ บางที
บางที
ปางทำไมเป็นคนอย่างนี้
ชีวิตจริงก็บางที
ชีวิตจริงด้วยเหรอแสบหูทั้งในซีรีส์ทั้งในชีวิตจริงเลยเหรอลูก
ใช่เพราะว่าพี่เปก็ทั้งในเรื่องแล้วก็ชีวิตจริงก็เหมือนกันเลย
อ๋อ แสบๆเหมือนกัน
ใช
เขาแอบหลอกด่าหนูหรือเปล่าคะ
่ ไม่ก็เป็นคำชม
เนี่ย เออเราถ้าถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเราต้องไม่ไม่ร้อนตัว ต้องไม่รับ
ไม่เพราะชีวิตจริงอะก็คือสนิทกันอยู่แล้วใช่ใช่
ค่ะแววตาดูแข็งกร้าวดูพร้อมไฟมาก เป็นนางเอกที่พร้อมไฟ
สนิทสนิท
นี่คุณนี่คุณถูกกันจริงใช่ไหมสองคนเนี่ย
เล่นมาเล่นมา
เขาสนิท เออ สนิทกันใช่ไหมลูกเนาะ โอเค เออ เขาสนิทกัน
แล้วเราอ่ะสนิทกับเขาหรือเปล่า หมา
หมายถึงผมสนิทกับเขาหรือเปล่าสโนว์ใช่ไหม
ใช่กับกับคนอื่นอ่ะ
ในเรื่องผมเล่นเป็นเพื่อนสนิทกับเขา
อ้าวเหรอ
ใช่ แต่เพื่อนเพื่อนที่คิดไม่ซื่อครับ
โอ้
โอ้ย
ย
คือคือเอาอย่างนี้ผมอ่ะพี่เขาหล่อมากผมต้องหาจังหวะที่แบบ
โอ้ย
มันมันยากมากอะเนาะ
ต้อง เออ มันต้องแบบเหมือนตีท้ายครัวเขาให้ได้เหรอ
มันยากอะ หล่อขนาดเนี้ย ต้องตีท้ายครัวหน่อย
เออ
เออ
แอบยุ่งแอบยุ่ง
แอบอยู่
แอบอยู่
แปลว่าอะไร
แอบยุ่งคืออะไรครับ
เออแปลว่าอะไร
แอบยุ่งคือแบบแอบซ่อนหาจังหวะ
อ๋อแอบ
แอบซ่อน
ใช่ใช
อ๋อ
เฟ่เฟแปลหน่อยดิ
หนูว่าเขายังไม่ตื่นอันเนี้ยคือ เขาอยู่ในฝันของเขาอยู่อะ
อ๋ออ๋ออ๋อเป็นอย่างนี้
ผมจริงจังมากเลยนะเนี่ย
อ๋อนี่เขาจริงจังเขาจริงจังซึ่งในเรื่องนี้คุณก็ต้องหาวิธีต่างๆเพื่อจะมาไฟกับพี่พลูให้ได้
มันมันไม่มันไม่เหมือนไฟครับมันเหมือนแบบว่าเราก็ รักข้างเดียวอะเนาะ คือไม่รู้ว่ารักข้างเดียวหรือเปล่า
เดี๋ยว เธอเธอดูเนื้อหอมมาก
หนูรู้สึกแบบสวยมากอะมีผู้ชายสองคนมาแย่งกันอยู่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ย
เออสวยสวยจริงๆเห็นไหมมีทั้งคนแอบรักคือเรื่องราวฟังแค่นี้น่าสนุกมากแล้วนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้สโนไวท์กับเจ้าชายช่วยกันฝากกันหน่อยดีกว่าสำหรับสโนไวท์ในซีรีส์นี้ค่ะ
ครับผมก็อยากฝากด้วยนะครับกับโปรเจกต์ใหม่เลย My Sassy Princess นะครับก็คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่อง Snow White นะครับ คืออยากให้ดูจริงๆ คือตัวผมเองนะครับ หรือผมเชื่อว่าทุกๆคนเลยนะ ผมเพิ่งเปิดกล้องได้อยู่ประมาณ ห้า คิว ซึ่ง ห้า คิวนี้นี่ผมไปผมรู้สึกว่าผมสนุกมาก มันเป็นอีก character หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมสนใจมากและ ผมดีใจมากที่ผมได้มารับบทบาทนี้ และดีใจที่ได้มีส่วนร่วมไม่ใช่แค่ ไปแค่แสดงตาม character ต่างๆ แต่ พี่แก้วนะครับพี่แก้วให้เราเปิดโอกาสให้เราได้ออกความคิดเห็นได้เยอะมาก ทั้งบททั้งวิธีการเล่นหรืออะไรต่างๆ มากมายนี่ครับพี่แก้วคือคนที่เสื้อขาวนะฮะใส่แมสนั่งเนียนๆตรงนั้นนะฮะ
ยกมือให้แม่หน่อยค่ะ
อันไหนขอเสียงให้พี่แก้วหน่อยแล้ว โอ้โหนี่นะฮะนี่นะฮะคือผู้กำกับของเราคือผมดีใจอย่างหนึ่งคือพี่แก้วเนี่ยเป็นทั้งผู้กำกับทั้งเขียนบทเองด้วย เขาเต็มที่มากๆ และผมเห็นความตั้งใจของเขา เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยผมอยากตั้งใจมากๆ และนำเสนอออกมาให้ดีที่สุด และเนี่ยครับก็มีน้องๆ คนใหม่ๆด้วยที่มารับโปรเจกต์นี้ และทุกคนก็ตั้งใจมากๆ เลยอยากฝากไว้ด้วยนะครับกับ Snow White นะครับฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ฝากติดตามชมด้วยนะคะ My Sassy